สวัสดีครับร้าน ที จี Shop Cafe นะฮะ วันนี้เราเปิดบริการตามปกตินะครับ ช่วงเช้าๆก็ต้องรดน้ำต้นไม้นะครับ เพื่อจะได้ไม่เหี่ยวแห้งเวลาเราเปิดร้านนะครับ ลูกค้าจะได้มาใช้บริการ นี่ยังไม่ได้เปิดไฟนะฮะ นะครับรดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับ ต้นไม้ก็ไม่เยอะมากนะครับ พอมีให้พอได้ประดับร้าน คือเวลาเราปลูกต้นไม้นะครับ เราก็จะมีความสุขนะครับ สดชื่น รู้สึกดีนะฮะ แต่ละวัน ถามว่าใช้ต้นไม้ประดับเป็นต้นไม้แห้งมันจะมีราคาถูกกว่านะครับ แต่ว่าความเป็นธรรมชาติก็จะลดลงนะครับ เวลาลูกค้าลูกค้ามานั่งนะฮะ ความรู้สึกก็จะแตกต่างไปอีกแบบ คือผมทำร้านกาแฟนะฮะ บางทีเนี่ย บางคนเขาก็ถามว่าลูกค้าเยอะไหมอะไรไหม จริงๆถามว่าผมผมก็ไม่ได้คาดหวังกับการมีลูกค้าเยอะนะฮะ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมเป็นคนที่มีงานมีกิจกรรม คือหลายอย่างนะฮะ ทั้งตลาดก็ดี ร้านค้า ร้านโบเบ้การค้าก็ดีนะครับ คือเฉพาะตลาดในบางวันก็มีสองที่นะฮะ ต้องดูแลหลายเรื่องนะครับ ต้องจัดการหลายอย่าง ก็เลยมีปัญหาเรื่องการปิดเปิดร้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทำทำคนเดียว บางทีก็ปิดปิดร้านเร็วนะฮะ ซึ่งเวลาผมออกไปตลาดเนี่ยก็บ่ายประมาณบ่ายสองโมงนะครับ สิบสี่นาฬิกา โดยประมาณนะฮะ แต่ก็จะมีลูกค้าสั่งนะครับ กาแฟอย่างกาแฟสดขวดเนี่ยนะฮะ สั่งทีละห้าขวดสิบขวดนะครับ เอาติดไป ถ้าทำเป็นแก้วไปก็ได้นะครับ ได้ขายเหมือนกันนะครับ ชาเขียวชาไทยนะฮะ กาแฟสด กาแฟนมอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีลูกค้าสั่งอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าบางทีผมก็ไม่ได้ทำไป เพราะว่าบางทีก็เร่งรีบ พอมีเรื่องต้องไปจัดการที่ตลาดก็จะรีบไปหน่อยนะฮะ เพราะช่วงปีใหม่ก็จะปิดร้านบ่อยนะฮะ ลูกค้าก็จะหายหายไปนะครับ คือมันเป็นข้อผิดพลาดของคนทำร้านอย่างหนึ่งนะฮะว่าถ้าเราทำร้านอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าปิดเปิดบ่อยเนี่ย มันจะมีผลกระทบระยะยาวนะฮะ ลูกค้าเขามาเนี่ยเขาผิดหวังนะครับ คือมาถึงเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ ร้านปิดนะฮะ ก็ลูกก็ทำให้ลูกค้าไม่อยากมาอีกนะครับ ซึ่งถามว่ามันมีผลกระทบไหมก็เต็มๆนะครับ ทำให้ลูกค้าเนี่ยหายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเปิดร้านอะไรก็ดีนะฮะ ต้องมีความต่อเนื่องในการเปิดนะครับ จะเปิดร้านอาหารร้านอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ต้องเปิดให้คงที่เปิดทุกวันนะครับนะฮะ คือถ้าจะมีวันปิดก็ต้องมีวันปิดที่ชัดเจนนะฮะ ของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะหยุดวันจันทร์นะฮะ อันนี้เริ่มเปิดไฟนะครับ ทดสอบไฟนะฮะ หยุดวันจันทร์ถามว่าหยุดไปทำอะไรเพราะว่ามันต้องมีเวลาไปซื้อของไปอะไรอย่างนี้นะครับ เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับร้านเกี่ยวกับตลาดนะฮะ เดี๋ยวเรามาชงกาแฟนะครับ กาแฟดำสักแก้วนะ คือผมจะลดปริมาณกาแฟลงสัก หนึ่งช็อตนะฮะ ถ้าชงทั่วไปก็จะประมาณสองช็อตเข้มๆนะครับ นะฮะ แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับ คือกาแฟมันก็จะมี คั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับ ผมใช้คั่วเข้มไปเลยนะครับ เป็นอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอามาชง นะครับ อันนี้แค่ช็อตเดียวนะครับ แต่ถ้าชงให้ลูกค้าเนี่ยผมจะเข้มหน่อย สองช็อตนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ บาง บาง บางท่านชอบเป็น กาแฟนมรสหวานเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็น เอสเปรสโซ่เย็นนะครับ แต่ถ้าคนที่เป็นเบาหวานก็จะทานเนี่ยนะฮะ กาแฟดำนะครับ ถ้ากาแฟดำที่เป็นขวดที่ผมนำไปส่งให้ลูกค้าก็จะเป็นสองช็อตนะครับ เข้มๆเลยนะฮะ นะครับ ชงนะ แล้วพบกันนะครับ